ผักหวานป่าอายุสองปี ถูกฝนแล้วกำลังปลงยอดจ้ะพี่น้อง กำลังปลงยอด อันนี้นี่ เขาเรียกว่า ยอดกระโดงนี่จ้ะนี่ ยอดกระโดง ก็คือมันสิมาเป็นลำต้นแทนตรงนี้จ้ะนี่เห็นบ่ นี่ แทนลำต้นของต้นนี้ ต้นนี้นี่ปลูกด้วยต้นกล้า ปลูกด้วยต้นกล้าอายุนี่สองปีแล้ว สองปีแล้วแต่ว่ามันบ่ใหญ่ มันบ่ใหญ่เพราะว่า อ่า เราซื้อ เราซื้อต้นกล้าที่ในราคาถูกนะ เราอาจสิเบิ่งบางเพจหรือบางช่องที่เขาเจ้าถ่ายให้เบิ่งว่าสองปีของเขาเจ้านี่ต้นใหญ่ใหญ่ แต่ก็บ่รู้ว่าเขาเจ้าเฮ็ดจั่งใดจ้ะ อันนี้ก็ลองเอามาปลูกเบิ่งนี่จ้ะต้นกล้า อายุต้นละยี่ เอ่อ ราคาบ่แม่นอายุค่ะขอโทษ ราคาต้นละยี่สิบห้าบาท นี่ เอามาปลูกแล้วสองปี ตอนแรกนี่คิดว่ามันสิบ่ยังแหมจ้ะนี่ เทิง อั่น คนก็เหยียบถูกฝน อ่า ถูก อั่น เครื่องตัดหญ้าแหน่ อ่า ต้นพี่เลี้ยงก็ ตาย อ่า ปรากฏว่าก็คิดว่ามันสิบ่ใหญ่ แต่พอมาถูกฝนปุ๊บนี่ พอดี ก็เกิดยอดกระโดงขึ้นมาจ้ะนี่ ตรงนี้เขาเอิ้นว่ายอดกระโดง เพราะว่า อ่า มันเกิดจากโคนของต้นขึ้นมาเลยจ้ะ แล้วถ้ามันตั้งตรงจั่งซี้นี่ ต่อไปนี่ก็คือตรงนี้ล่ะสิเป็น มันสิเป็นลำต้นใหม่จ้ะ ลำต้นใหม่ อ่า หม้องนี้ก็สิบ่ใหญ่ ต่อไปนี่ หม้องนี้ก็สิบ่ใหญ่ ก็สิรั้งก็สิน้อย ก็ต้นนี้ก็สิกลายเป็นลำต้นต่อไป เพราะว่า อ่า มันบ่ใหญ่นี่ซื้อ ซื้อต้นกล้าในราคาถูกมา เมื่อราคาถูก อ่า มันก็สิเป็นต้นกล้าที่แคระที่แกนนะจ๊ะพี่น้อง ถ้าจะให้ดีนี่ ถ้าผู้ใดสิปลูกก็เลือกเอาต้นกล้าที่ ที่มันใหญ่ใหญ่เลยในราคาที่มันแพงแหน่ มันก็สิเฮ็ดให้เรานี่ ปลูกได้เร็วจ้ะ งามเร็ว ปลูกแล้วก็ งามเร็วได้ผลผลิตเร็ว แต่คันปลูกในต้นราคาถูกก็สิเป็นจั่งซี้จ้ะ ต้นราคาถูกนี่มันสิเป็นต้นที่ มันบ่ใหญ่แล้วเขาเจ้าคัด เขาเจ้าคัดเป็นเกรด เป็นเกรดมาว่า อ่า เกรดใหญ่เกรดน้อย ต้นใหญ่ต้นน้อย แล้วก็ราคาต่างกันจ้ะนี่ ถ้าสิให้ดีเราก็เอาต้นที่มีราคาแพงแหน่ เจ็ดสิบบาทแปดสิบบาทขึ้นไป หรือเป็นร้อยร้อยกว่าบาทก็ดีจ้ะ เพราะว่า มันสิ มันก็สิใหญ่เร็วจ้ะ มันสิใหญ่เร็ว เพราะว่าปลูกเปรียบเทียบเบิ่งแล้วว่ามันใหญ่เร็วกว่ากัน แต่ถ้าเอาต้นน้อยก็สิบ่ใหญ่ ต้นนี้นี่อายุสองปีนี่คิดว่ามันสิบ่ใหญ่แล้วนี่ บัดนี้มันมาเกิด มันถูกฝน มันมาถูก อ่า ฝนใส่ฝนแหน่ มันก็โป่งยอดขึ้นมาจ้ะนี่ ก็คิดว่ามันสิยังอยู่จ้ะนี่ คิดว่ามันสิยังอยู่ ต่อไปนี่มันก็สิเป็นต้นใหม่ขึ้นมา ต้นนี้ก็สิเป็นลำต้นขึ้นมา อ่า นี่จ้ะ อันนี้เว้าให้ฟังสำหรับ อ่า ผู้ที่สนใจ ผู้ที่ศึกษาเด้อจ้ะว่า อันนี้แหละคือประสบการณ์ที่เจ้าของปลูกมาแล้วนี่ สองสามปี แต่ถ้าอยู่สวนนี่ก็สี่ปีห้าปีแล้วจ้ะนี่ อันนี้ปลูกไว้บ้าน ปลูกไว้เพื่อว่าเราดูแลง่าย ไว้เบิ่งไว้แยงว่า อั่น มันเป็นจั่งใด เราปลูกได้แล้วเราก็มีความภูมิใจคันมันเกิด ถ้ามันยัง เพราะว่ามันปลูกยากอีหลีจ้ะ ผักหวานป่านี่ นี่จ้ะ